นะ กูละได้สองอย่างนี่แหม กูสิออกไปนาก่อนนะ บัดลางเทื่อยายตอกนั่นลาวออกมาแหม อัน สิเอาไปให้เขาเจ้าเมือกินนี่ทั้งสองอย่างนี่ล่ะ ซ้ำนี่มันออกมาหื้อยังบุนี่ มันแดดแฮงอีหลีได้มื้อนี้ อุ้ย จั่งใดก็สิ มึงมาเหิงปานใดนี่
มาฮอดหว่างใดๆ นี่ล่ะ อยู่เฮือนมันฮ้อนกว่านี้
โอ้ย อีหลี
มันฮ้อนกว่านี้ได้อยู่เฮือน ข้อยเลยว่าออกมาท่งมาท่าเบิ่งก่อนนะ ลางเทื่อมันเย็น มันมีกกไม้หลาย ข้อยว่า
เออ ก็มันก็คายฮ้อนได้อีหลีนั่นล่ะนี่ นี่ต้นไม้ใบหญ้าเฮานี่ เพิ่นก็ว่าให้ปลูกไว้เนาะ ให้อยู่ในฮ่ม มันยามมื้อเว็นนั่น มันก็อากาศดีกว่าอยู่เฮือนเฮาอยู่
แม่น มันมีใบไม้บังหลาย มันก็เย็นกว่ากัน มีออกซิเจนออกมา
เออ แม่นๆ เพิ่น
อยู่เฮือนบ่มีหยัง มีแต่แดด อ้ายเข้ามา อ้ายเข้ามา มันบ่มีต้นไม้
โอ้ย มื้อแลงมาไต่จิ้งหรีดบ่
มันออกเด้
โอ้ย เขาว่ามันออก เขาไปจับนั่นได้ผู้ละขีดสองขีด
สร้างว่าแท้
โอ้ย มื้อแลงมาเนาะ อันนานี่บ้านเฮาเขาก็หากินจิ้งหรีด
อยู่แถวท่งนี่บ่
เออ กินจิ้งหรีด กินเขียดนี่แหละนำหมู่นี่ เดี๋ยวนี้นานี่ โอ้ย เขาไปหาละ
ข้อยคือเห็นปีนั้นเนาะ ไปไต่ ปีหลายๆ ปี เออ แล้วเบิ่งโตมันเป็นกาดๆ กันจีน่ายเนาะ
เออ เขามาหา เขาว่ามันออกแล้ว มื้อแลงเขามาเนาะ
สิติละบ้านเฮาบ่อึดกินอึดอยู่เนาะ
โอ้ย บ่อึด
หน้าแล้งก็บ่อึดคันคนดูเนาะ
แม่น บ่อึดกินนี่เขาบ่อึดก็แหย่ไข่มดแดงแน่ ยามมื้อแลงก็ไต่เขียดไต่จิ้งหรีด
เออ แม่นแม่นเว้ย
เออ
มีโปรแกรมแล้ว
เอ้า เดี๋ยว กูได้อันนี้มาฝากมึงแหม นี่
หยังล่ะบาดนี้
บักฮุ่งสุกกับกล้วยเด้อ อัน เอาเมือกินนี่แหม
โอ๊ย บักฮุ่งก็หน่วยขี้ลายๆ จังซี่ ขี้ลายๆ หนึ่งข้อยก็บ่อยากได้ปานใดดอกบักฮุ่งนี่ มันบ่เป็นตาอยาก ข้อยบ่อยากบักฮุ่ง
เอาอีนี่
จะให้ข้อยทั้งสองอัน
เออ ให้ทั้งสองนั่นล่ะ
กล้วยนี่ก็ไข่อยู่ แต่บักฮุ่งนั่นบ่อยากได้มัน
โอ้ย หน่วยมันก็บักงามหนึ่ง มึงเป็นหยังสิบ่อยากได้มันนี่ ขะละเขาเอิ้นบักขี้ลายบักฮุ่งสุก มึงฮู้อยู่บ่
สุก ขี้ลายก็ขี้ลายเถอะ บักฮุ่งสุกก็บักฮุ่งสุก ขี้ลายบักฮุ่งสุกข้อยก็บ่อยากได้
โอ้ย อีอันนี้ เอามันไปกินลองเบิ่งนี่ มึงสิคิด มึงสิฮู้เลยว่ามันแซ่บนี่ล่ะ เขาเอิ้นว่าขี้ลายบักฮุ่งสุกนั่น เอาไปกินเบิ่ง อันประโยชน์มันก็มีมากมายหลายใดนี่ มึงจั่งใดจั่งสิบ่อยากอีอันนี้
มีแต่ผู้เฒ่าโบราณแหละเพิ่นว่าขี้ลายก็ขี้ลายบักฮุ่งสุกดอก
เออ ก็นี่ล่ะขี้ลายบักฮุ่งสุก เอาไปกิน
ก็สมชื่อเนาะ ขี้ลายๆ
เออ
ก็สุกพร้อม
เออ
ก็เลยว่าขี้ลายบักฮุ่งสุก
มันก็มีวิตามินหลายคือกันนั่นตั๊ว โอ้ย เอาไปมันเบิดซุอันนี่
เออ เอาก็เอากะซั่น